ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนทำเผ่าตื่นนะครับผมนะในเวอร์ชันแรกนั่นเองนะครับผมนะว่าใช้อะไรบ้างทำยังไงนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะซึ่งบอกกันเลยนะครับผมนะเผ่าตื่นนี้เรารอมามากกว่า หก เดือนหรือว่า ห้า เดือนนะครับผมนะฮะโอ้โหรอโคตรนานเลยคุณผู้ชมฮะแต่ในที่สุดก็เริ่มทำได้กันแล้วนะครับผมนะฮะเริ่มทำได้ตั้งแต่เมื่อคืนเวลาตีสี่นะโอ้โหสภาพกูตอนนี้คือดูไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะน้ำลายแบบบูดๆเหนียวๆยางๆนะครับผมนะซึ่งบอกกันก่อนเลยนะครับผมนะตอนแรกเข้าใจว่ามันจะทำง่ายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมนะแต่พอได้ดูแล้วโอ้ยแม่งทำยากจริงนะครับผมนะฮะทำยากเกินนะครับแต่นะครับผมนะฮะทำได้นะครับผมนะถ้าเรามีความพยายามพอนะครับผมนะอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะอันดับแรกเนี่ยให้เรามาที่โลกสามกันก่อนเลยสำหรับใครที่อยากได้เผ่าตื่น บี ซี นะครับผมนะหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมนะให้เราทำการตีเจ้าบอสแอดมินนะครับผมนะฮะเออบอสแอดมินที่มันอยู่ในตัวนี้นะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับผมนะอ่าตีเข้าไปตีให้ตายตายตายไปเลยนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับผมนะให้เรามาที่ด้านหลังได้เลยนะครับผมนะฮะมาคุยกับเจ้าเลดหัวแดงที่มันแบบเป็นหินจองจำไว้เลยประมาณนี้นะครับผมนะฮะคุยกับมันไปเลยนะครับผมนะฮะหลังจากคุยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมนะให้เราไปที่ต้นไม้ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมไปเลยฮะหลังจากมาถึงแล้วนะครับผมนะให้เราทำการคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้ไปเลยนะครับผมนะฮะก็คุยคุยไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเออหลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับผมนะให้เราทำการกลับไปที่เดิมนะครับผมนะฮะที่ทางด้านของเจ้าหินนั้นเลยนะครับผมนะหรือว่าเจ้าเดดหนวดแดงนะครับผมอะไรประมาณนี้ฮะอ่าหลังจากมาถึงแล้วนะครับผมนะให้เราทำการคุยกับเจ้าแผ่นหินในนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะก็คุยกับมันไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเหมือนเป็นการส่ง quest อะไรประมาณนี้เลยคุณผู้ชมฮะหลังจากคุยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมนะให้เราทำการหานะครับผมนะเจ้าเกาะมิราจนะครับผมนะหรือว่าเกาะลับในโลกที่สามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งเกาะนี้นะครับผมนะมันจะเกิดกลางทะเลเลยนะครับผมนะฮะเกิดในพื้นที่มันกว้างๆนะครับผมนะฮะอย่างเช่นบริเวณตรงนี้เป็นต้นนะครับผมนะฮะหรือว่าหลังเกาะตรงนู้นไปเลยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะพยายามหาให้เจอนะครับอ๋อเกือบลืมนะครับผมเวลาที่เราหาเกาะนั้นนะครับผมนะเราต้องหาเกาะในตอนที่มันกลางคืนเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงซะด้วยนะครับผมนะโอ้โหเพิ่มข้อมูลยากขึ้นไปอีกนะคุณผู้ชมหลังจากหาเจอแล้วนะครับผมนะให้เราทำการเข้าเกาะไปนะครับผมนะไปยืนในจุดสูงสุดของเกาะเลยนะครับผมแล้วแล้วก็มองพระจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะจนให้พระจันทร์นั้นนะครับผมนะเรืองแสงได้แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่าถ้ามันเรืองแสงแบบนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับผมนะให้เราทำการหาเฟืองต่อในเกาะเลยนะครับผมนะฮะพยายามหาให้เจอนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการทำเผ่าขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราได้เฟืองมาแล้วนะครับผมนะฮะหาเกาะมิราจเจอแล้วนะครับผมมองพระจันทร์แล้วเนี่ยนะครับผมให้เรากลับมาที่เดิมเลยนะครับผมนะบนต้นไม้ใหญ่นะครับผมนะเพื่อเข้าไปดึงคันโยกนั่นเองนะครับผมนะฮะตามพี่มาเลยนะครับผมนะฮะซึ่งคันโยกเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้เลยนะครับผมนะหาก่อนนะอ่าน่าจะอยู่บริเวณข้างบนตรงนี้นะครับผมนะให้เราดึงคันโยกแบบนี้เลยนะฮะอ่าเพื่อเปิดประตูชึบอ่า ประตูมันก็จะเปิดนั่นเองนะครับผมนะฮะให้เราเข้าไปได้นะครับผมนะฮะหลังจากเปิดประตูเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะก็รอ full moon อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะสมมุติว่าตอนนี้พี่ทำเผ่าทางด้านของเผ่า human นะครับผมหรือว่าเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับผมนะให้เราหาห้องเผ่า human ให้เจอนะครับแล้วก็เข้ามายืนประจำตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับผมนะซึ่งตอนนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะครับผมนะฮะก็เลยนำคลิปวิดีโออย่างนี้มาให้ดูนะครับผมนะซึ่งปรากฏว่ามันก็ทำได้จริงนะครับผมนะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับผมนะย้ำก่อนก่อนเลยนะครับผมนะต้องมีเพื่อนอย่างน้อยช่วยทำเนี่ยสองคนบวกเราด้วยเป็นสามนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมนะต้องกด skill เผ่าเนี่ยนะครับผมนะพร้อมกันที่หน้าประตูนะครับผมนะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยต้องมีเผ่าที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมนะของพี่ใช้เผ่ามนุษย์ใช่ไหมครับผมนะแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนนะครับผมนะที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับผมนะก็มีทางด้านของเผ่าสกายนะครับผมนะแล้วก็อีกเผ่าหนึ่งน่าจะเป็นทางด้านของเผ่ามิงด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเลยนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่ใช้เวลาในการทำเผ่าเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับผมนะแต่เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยนะครับผมนะไปกันครับ
สามกด
อ่ะ
เฮียกูกดโซอีกแล้ว
เห็นไหมฮะคือแบบว่าเบิ้ลกดพลาดก็ไม่ได้นะครับผมนะฮะซึ่งกดพลาดแล้วคือผิดพลาดไปเลยนะครับผมนะต้องกดพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไม่ครบสามคนเนี่ยคือไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างน้อยก็คือต้องสามคนขึ้นไปแล้วก็เผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยห้ามซ้ำกันด้วยนะครับผมนะฮะต้องนัดแนะให้ดีนะครับคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันง่ายนะครับผมในเรื่องของการให้สัญญาณนะครับผมนะแต่จริงๆแล้วคือมันอยู่ที่ปิงอยู่ที่เน็ตด้วยนะครับผมพอบอกให้กดปุ๊บเนี่ยบางคนยังไม่กดบางคนกดไปแล้วบางคนกดยังไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะอาจทำให้พลาดได้นะครับผมนะฮะมิฉะนั้นนะครับผมนะเน็ตต้องดีปิงต้องได้นะครับผมนะสื่อสารด้วยปากอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมนะว่าเป็นยังไงนะครับผมนะไปกันเลยครับจังหวะนี้ฮะ
เฮียบ้าตาย อ่ะนับนะ
เหมือนจะนับก่อนนะครับ
หนึ่งสองสาม
อ่านับแล้วก็กดพร้อมกันครับเห็นไหมฮะมันจะมีตัวเลขแบบนี้ฮะอ่าเห็นไหมฮะคือแค่นี้ก็คือแบบโอ้โหสุขใจเล็กๆแล้วนะครับผมนะฮะพอเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนจะต้อง
เฮ้ยได้ได้มาว่ะมาว่ะ นี่ได้ได้ เย้เข้าไป เจ้า
เนี่ยไม่เหมือนตัวที่แล้วเลยวะ
ทำการตีบอสนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้เลยนะ
ใช่ไม่เหมือนเดิม
อ่าทำการฆ่าบอสให้ได้นะครับ
อ๋อ คือพี่พี่ทำมันนี่อยู่ใช่ไหมผมผมเข้าไปไม่ได้ด้วยเพราะว่าผมต้องออกมาข้างนอกถึงจะได้พี่
เออ
ผมเข้าไปใน
เดี๋ยวแล้ว
Temple หาไม่
ซึ่งจะบอกนะครับว่าใครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมนะในแต่ละเผ่าก็จะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับผมนะอย่างเผ่ามิ้งก็จะเป็นการแบบวิ่งซิกแซกนะครับผมนะฮะมีเขาวงกตนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับเผ่าสกายก็จะเป็นการกระโดดข้ามก้อนเมฆนะครับผมนะฮะทางด้านของเผ่าฟิตแมนนะครับผมนะเหมือนจะเป็นการฆ่าเจ้าทะเลนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของเผ่าไซบอร์กเนี่ยเหมือนจะเป็นการวิ่งหลบระบงระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็อะไรประมาณนู่นนี่นั่นนะครับผมนะก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีหลายเผ่านะครับผมนะฮะที่ยังไม่ชี้ชัดว่ามันทำยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ส่วนของพี่เนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์นะครับผมนะให้เราทำการฆ่าบอสตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะไม่ยากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ได้ตรงเนี้ยอ๋อ
ให้เราฆ่าไปแบบนี้ฮะให้เราทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะสังเกตข้างบนนะครับผมนะมีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับผมนะฮะระวังหมดเวลาก่อนนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมนะถ้ามีเพื่อนคนใดคนหนึ่งทำไม่ผ่านเนี่ยถือว่าภารกิจตรงนี้ถูกยกเลิกทันทีนะครับผมนะฮะเป็นยังไงไปดูครับอ่าจังหวะนี้เหลือนิดเดียว
โอเคผ่านละผ่านละ โอเคโอเคตีเลยตีเลยตีเลย
อ่าเรียบร้อยผ่านแล้วนะครับผมนะฮะคือตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมนะพอมาอยู่ข้างนอกแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมให้เราทำการฆ่ากันเองนะครับผมนะอย่างในรูปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะไปดูเลยครับอย่างจังหวะนี้นะครับผมนะเป็นการฆ่าเพื่อนตัวเองนะครับผมนะฮะเพื่อนที่ร่วมอุดมการณ์มากับเรานี่แหละนะครับผมนะฮะโอ้โห
ตีเลยตี โอ้เมื่อกี้ cooldown อยู่
จี เอ็ม มึงหักเหลี่ยมโหดมากนะครับผมนะฮะอุตส่าห์ทำภารกิจมาด้วยกันทั้ง สองสาม ภารกิจนะครับผมแต่สุดท้ายต้องมาฆ่ากันเองนะครับผมนะฮะ ซึ่งในคลิปเนี่ยนะครับผมนะจะเห็นว่าพี่มีชีวิตรอดอยู่เพียงคนเดียวนะครับผมนะแล้วก็จะมีลูกไฟลูกหนึ่งนะครับผมนะเหมือนเป็นดวงวิญญาณนำทางให้นะครับผมนะอะไรประมาณนี้เลยครับผมนะดูต่อครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมนะให้เราตามดวงวิญญาณไปเลยนะครับผมนะจะเกิดอะไรขึ้นไปดูครับ
โอ้โห เกิดข้างล่างนี่นะ
อ่าเห็นไหมฮะจะมีดวงวิญญาณนะครับผมนะนำทางเราไปนะครับผมนะเป็นลูกไฟสีขาวนั่นเองคุณผู้ชมพอมาถึงตรงนี้นะครับผมนะบันไดมันก็จะเปิดแสงสว่างทั้งหมดนะครับผมนะเป็นการนำทางให้เรานะครับผมแบบนี้เลยฮะอ่าตามขึ้นไปเลยนะครับผมนะฮะตอนแรกมันจะขึ้นไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่พอดีมีลูกไฟปุ๊บก็ขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มากดตัว
แต่ รอบนี้ต้องให้ต้องให้ปีโป้มารอบนี้
E ตรงที่หอนาฬิกาตรงนี้นะครับผมนะดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับกดคุยไปก่อนเลยนะครับผมนะฮะแล้วลูกไฟเนี่ยมันจะกลายเป็นเฟืองชิ้นใหญ่นะครับผมนะแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะอ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมนะเราก็กดคุยไปเรื่อยๆนะครับผมนะเพื่อเอาเฟืองมาใส่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะนี่คือเฟืองอันแรกสำเร็จแล้วนะครับผมผู้ชมต่อมาเนี่ยให้เรากดออกด้านล่างขวาได้เลยนะครับผมนะฮะก็แค่นี้ก็สำเร็จ
เราแค่เอาเมาส์คลิกรัวๆอย่างเดียวเลยเหรอ
quest แล้วนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมนะเรากดออกไปได้เลยนะครับผมนะทางขวาล่างเลยนะครับผมนะแค่นี้ก็สำเร็จ quest แล้วนะครับผมนะกับการทำเผ่าตื่นขั้นแรกนะครับผมนะฮะยังยังไม่พอนะครับผมนะฮะยังไม่จบแค่นี้นะครับผมนะมันยังมีเฟืองอีกหลายเฟืองที่ยังต้องหาอยู่นะครับผมนะแล้วก็เผ่าเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนมากๆนะครับผมนะฮะยังมีขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามด้วยนะครับผมนะฮะกว่าจะได้เผ่าตื่นแบบเต็มคาราเบลเนี่ยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับผมนะฮะต้องทำแบบนี้วนๆซ้ำๆเดิมๆไปหลายๆครั้งเลยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะกดออกไปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับผมนะเราก็จะได้หลอด Energy มาแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะบอกก่อนนะครับผมนะฮะทุก damage นะครับผมนะที่เราได้รับหรือว่าทุก damage ที่เราทำได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นพลังงาน Energy ตรงนี้นะครับผมนะอย่างในวิดีโอนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะเมื่อเราโดนต่อยเนี่ยนะครับผมนะเลือดเราหายไปแต่
เฮ้ยเราทำ damage
Energy เราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ค้างพี่
อ่
ไม่แต่เซิร์ฟ
เชี่ย
าบอกเลยว่าโคตรเท่เลยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
เซิร์ฟมีช่องพี่ on อยู่นะ
ดูฮะสังเกตดีๆนะครับผมนะฮะทางซ้ายล่างก็จะมีออร่าแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นไฟ อาร์ จี บี เลยนะครับผมนะแล้วก็สังเกตตัวพี่ดีๆนะครับผมนะเหมือนสันนิบาตกินคอยังไงไม่รู้นะครับผมนะฮะดูให้ดีครับ
มากกว่านี้
เห็นไหมฮะ
ใช่ฟันเฟืองนาฬิกา
แล้วแล้วตัวพี่เป็นอะไรอะไม่สั่นดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยสันนิบาต
ผีเข้าเว้ยผีเข้า
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะทางด้านของเผ่า human หรือว่าเผ่ามนุษย์ของเรานะครับผมนะฮะก็มียูทูบเบอร์หลายช่องเลยนะครับผมนะฮะมาช่วยกันทำอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับการทำเผ่าขั้นแรกนะครับผมนะส่วนขั้นสองนะครับผมนะยังเป็นปริศนาอยู่นะครับผมนะยังช่วยกันคิดยังช่วยกันหายังช่วยกันทำอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เอาเผ่าตื่นวีแรกนะครับผมนะไปลองใช้ลองเล่นกันก่อนได้นะครับผมนะที่สำคัญเลยนะครับผมนะต้องทำตอน full moon นะครับผมนะแล้วก็มีเพื่อนช่วยนะครับผมนะจะดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมน้องๆ
So you're still thinking.